เจอที่ลำบากแล้วครับ ที่สูงจะทำยากนิดหนึ่ง ที่ขวางนะ ที่ขวางครับ นี่ก็มีเด็กส่งปูนนะ เด็กส่งปูน
อุ้มมันบาเลยใช่ไหม
ฮะ
อุ้มมันบาเลยใช่ไหม
<laughs> เด็กส่งปูน คมกริบ
หมันยิมชนขาดครึ่ง
ขาอะไรปีกใช่ไหม
คุมดัง มี
เราบอกต้องให้นั่นกู
เราขี้โม้ โอ้
ดูเลยทำอะไรเพื่อได้เรื่อง
ว่าไปนั่นเนาะ
เราอะไรนะ ฮะว่าอะไรเมื่อกี้ ฮะ
โอ้ชมก็บ่นไม่ชมก็บ่น
ชมอะไรบอกว่าทำงานไม่ได้เรื่อง โอ้โหนี่ว่าชม เฮ้ย
ไม่ตอนแรกว่าโอ้สวยจับเธอสวย
<laughs>
บน ไม่ชมก็ได้
ไม่ชมก็ได้
แกคนขี้เกียจทำงานเคยได้เรื่องหรอก
บ่ สั้นวาเลยนะ ทาสีมาถึงตรงนี้
ไปกวดไอ้ไปกวดห้างความมากวดนี่นะ ยังโดดขึ้นโดดลงแบบเจ็บมันถึงจะเจ็บดิน กวดมันจะน้อย
นั่งอยู่เฉยๆอ่ะทำความสะอาดบ้าง
ห้างความมากวดเอาใช่ไหม เพราะว่า
เอาไปไหนเนี่ย
จะนั่งทำไม
เมื่อยก็นั่งสิ
<laughs> เมื่อกี้แมวเหยียบตรงนี้เลยครับ รอยแมวเหยียบ <laughs> กระโดดขึ้นเลยโอ้โหเหมือนนางจีนเลย
มันก็ไม่ใช่ตัวเล็กไปนั่นก็ได้พอเขาก็โดดขึ้นเลย มันหนังจีนเลยขึ้นไอ้เหนียวอ่ะไอ้เหนียวอ่ะ
โดดอึ๊บเลยเนาะ
เหนียวมันแกล้ง
การทู
ผมก็ทาสีสวยเหมือนกันนะ เงาแวบเลยครับ
สำหรับสายตาผมไม่ถูก
ว่าอะไรอีกแล้ว
เราเนี่ย อะไร
เผลอไม่ได้ว่าอย่างเดียว
เอ้ยไม่ได้ว่าแกอย่างเดียวเลยไปว่าแกทำไม
สวยเลย
ผมก็ดีอยู่นะ
หมายความว่ายังไงนี่วะ
อย่าว่าผมเลยผมก็ดีอยู่
เหรอ
ไม่มีผมในเหงานะ เห็นว่าสวิตโมเอ้ยฮุนไดเสียอีกแล้ว
สงสัยจะได้กลับไปอีกแล้ว
<laughs>
อันเนี้ยเสียอะไรเสียปั๊มกับ
หมดเลยนะ
มอเตอร์สวิง
นิดๆหน่อยๆก็ต้องเก็บนะครับ เพื่อความสวยงาม เดี๋ยวเขาถามหาช่างครับ
เหลือเวลาฉาบมันแล้ว
<laughs>
ไม่ได้เสียมก็ ฉาบก็ไปแล้ว
เสียมทำไมขี้เรแท้
เสียมไม่ได้มันก็ไปแล้ว
แล้วก็ฉาบไปว่าโทษโอ้ เสียมอีกอย่างนี้นะ
เออ
พูดได้อีก
หลายอย่างหลายอย่างหลายอย่าง
<laughs> ชาวเจ้าโอ้อยู่ที่เสียม ไม่ได้อยู่ที่คนฉาบ
เออใครจับเสียม
โอ้
ยังไงวะ
<laughs>
เดี๋ยวให้มันมาสักหน่อยผมค่อยไปแต่ง ค่อยไปเคน
กินอิ่มแล้วก็นอน
อะไรนั่นล่ะ
กินอิ่มแล้วก็นอน
ไม่ได้เคี่ยวเลยน้องเคี่ยว
<laughs>
กินอิ่มแล้วก็นอน
กินอิ่มแล้วก็นอน
นอนอิ่มแล้วก็กิน
นอนอิ่มแล้วก็กิน
โอ้ เอ้ย ยังมาอยู่เฮียนไม่เท่าไปยังมันเป็นจังซั่นกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินกินตื่นขึ้นมามันก็กิน
สีน่าจะไม่พอนะ น่าจะได้อีกช่องหนึ่งก็หมดแล้ว
ตัวนี้ก็กายยางน้ำกลนไปแล้วก็ขี้กา
อีกช่องหนึ่งก็หมด หมดสีไปประมาณ5กระป๋องนะครับ
โอ้ยหาเว้ย
กระป๋องละลิตรเองอ๋อ
ถึงไหม
กระป๋องลิตร
อีไม่ถึง
ถึง
อู้ผสมล่ะ
ยิงปิ้งบินเลยลุง
<laughs> โวยวาย นกพิราบนะครับ จะมาเจออยู่
ปีละ จะบอกว่า บอกเร็วอย่างมากเลย
อืม
ปวดแอว
มันนี้มีตังค์ ที่ซื้อยาเสียนมาไว้แค่4ห่ออยู่ ไป
อ๋อ เท่าแก่ให้ทิปเมื่อคืน
ให้กินมันขึ้น ชื่อ เย็น
เอ้าพี่โก้ขับรถไปไหน อ๋อไม่ใช่
พี่อย่ามาหลอกผมเลย
ยังไม่ได้ว่าหลอกเลยโอ้โห ร้อนตัว เหลืออีก 1 2 3 4 5 6โอ้ทั้งวันเลยเนาะ
ไม่ถึงหรอก
ถึงไหม
ไม่ถึงประมาณเที่ยงน่าจะเสร็จ
นี่เที่ยงแล้วดิ
ยี่เพิ่งจะ3 โมงกว่า
<laughs>
เราลงงานตั้งแต่ยังไม่8 โมงครึ่งยังไม่7 โมงครึ่ง ในปูนก็จะ ไปหาแนวข้างในไปก่อนเลย มีปูน
นั่นไปหาที่เอนตัวแล้วนะ กินกล้วยแล้วก็หลับเหมือนลิงแล้ว
เป็นอะไรฮะ
<laughs> เมื่อคืนเหนื่อยไหม เมื่อคืน
ไม่เห็นเลย
เฮ้ย <laughs> ไม่เห็นเหนื่อยเลย อายุตรงเคนหนวกหูรถ ฟังใครก็ไม่ได้ยิน ต้องตะโกนคุยกัน โอ้ลงนะโอ้ขึ้นนะ
ทั้งเสียงรถทั้งเสียงตะโกนตะโกน
<laughs> ครับสำหรับที่นี้บ๊ายบาย
ผมเลยกลางคืนผมแนมบ่ค่อยเห็นเพราะผมไฟมันกันไฟมันแย่ตาแล้วผมเป็นตาล่างๆเลย เพราะผมจะก้มตัว
ไฟพี่ตินเอามาส่องก็มองแค่กบยังไม่เห็นเลย
ผม
มองนิ้วโป้งตีนตัวเองยังไม่เห็น
เที่ยวผมเหมือนคืนเนี่ยผมดึงหมวกลงมันผมดึงลงอย่างผมดึงลงมันบังไฟต่อตา ขับรถยังขึ้นแม่มันตาบ่ค่อยนะ